มีใครวะอยู่นี่
มีอยู่ตู้อยาก
กินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
พ่อยผู้บ่อนเนี่ยพ่อย
นั่นเออพัดเนี่ยมาย่างแซ่บ
ไม่ถอดไข่เออคือบ่อน ถอดอะไร
เป็ดมันจะขึ้นไข่
มันหมดแล้วหาอันสุดท้าย
พอนะเฮิน
เอาเอามาเอา
แล้วแม่ซื้อมาใหม่นะ
อันเดียวน้อยเดียว
เต็มถังเลยวะท่าน
นี่แซ่บแซ่บ
พอพอพอเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ ไข่ในตู้เย็นเบิ่นบ่ทอดกินได้เถอะ
อืมไข่อยู่ในตู้เย็น
เดี๋ยวสองลูกมีคนเอาไข่ปะ
ไม่เอา
บ่พ่อบ่เอา
ไม่ชอบไข่
บ่มัก
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ของหวานก่อน
แม่ผมว่าหนูแม่มาเป็นอหย่าง
หืม
แม่ผมว่าวันหนูแม่เป็นอหย่าง
ไปไหน
แกงใส่บัว
เหรอ ไม่อ่ะ
มันก็จังแกงใส่บัวเลย มึงยำ
กินข้าวกับปลาแดกแกงทำไม
บอกคุณได้หรอ
บอกกล้อง กินปลาแดก มาจอเอาเอาสมบัติก็นี่สมพังก็แม่งไม่ อืมแบบ กินข้าวลุงอ่ะ
ของใคร ของมึง
ก็ของเรานั่นแหละ
น้ำไม่เบิดเดี๋ยวบอกคือบ่ดับอีก
อืม
อืมเด็ดแก้ว
ใส่หน่อย น้องเมฆประทักทายประชาชนยังดูกินข้าว
กินข้าวค่ะ
อันนี้พัดพักเกษตรเนี่ยแซ่บแล้วเนี่ย เสียใจด้วยนะกับคนไม่มีฟัน
เอ๊ะ เดี๋ยวรถเครื่องเข้ามาอีก ตากแดด
มันพ่อจะถิ่มลงนั่นลูก ถิ่มไม่ด้วย
เม็ดอันนี้
เดี๋ยวมึงก็ทำข้าวกับข้าวชอบเป็นยัง
บ่ ประชาชนบ่ฮู้จักผมหรอก
พอละเผ็ด เจอผู้ใส่น้ำหอมยังขึ้นชุนเจอ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้โห
คนละกินกับของพ่อ
ไม่ใช่ก็เอามา
นั่นไง
เอ้าเฮ้ยออกมาเนี่ย
ก็พ่อว่าสิไป
บ่
อิ่มแล้วกูจะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย
บ่ อันนี้คือออกผม วัยรุ่นเข้าใจผิด
กูเผ็ดแก้ว
พักหน่อยๆ นี่แม่แกงแซ่บอยู่แต่ผงชูรสแบบ บ้านนี้บ้านเฮาต้อง หอมดีอยู่จัดน้ำหอมจนกินนี่หอมอยู่ แต่เจ้ไม่ชอบ
อันนี้ยัง
ความห้องน้ำไปเฮ็ดแบบว่านแซ่บ
ว่ามันแกงบวชสายบัว
ถ้าสายบัวแม่ชอบกินต้มกะทิ
คือบ่
ผมแล้ว
ขายออกเนี่ย
อืม มันยังไม่เป็น
เออเฮ็ดแป้งเออเฮ็ดตัวเนี่ย
มันยังไม่เป็น
เป็นแล้วเพราะมันมันนี่แหละเขาบอกเอาแบบสมแปดดอกมันสมโพด แม่ตู้บิมออกที่โตแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวกลับไปจังไปเฮ็ดใหม่
อาล้างไป เดี๋ยวต้องเอาแว่นตาไปนำด้วยเส้นเสือเว้นหู
เชิญบัตรมึงเอามานำเบอร์ บัตรประชาชนน่ะ
ไม่มีบะ บะไม่มี
มันเป็นคนดอยวะ
พม่า
เป็นพม่า
No.
โอ้โหพ่อเลอเข้ามาในกล้องหนูเลยอ่ะ
เนี่ยหลายเนาะ
โอเคแล้วกับพี่น้อง เดี๋ยวจัง มาพอกันไหมทั้งทั้งช่วงบ่ายสิเฮ็ดเอ่อเราซองสิงคโปร์เดี๋ยวจะมาเจอกัน น้องเมย์กดให้แม่ลูก กดตุ่มสีดำ